Got on my case, don't you follow me, calling me. Enough for more drama, out of my face, it ain't you be my policy. I do what I want.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะครับ เราจะมารีวิวฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ All New Subaru XV ปี 2018 นะครับ ระบบการทำงานนะฮะเดี๋ยวอิงจะเริ่มโชว์จากการเปิดตรงฝาท้ายก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดที่ฝาท้ายได้นะครับ พร้อมกับสามารถสั่งปิดที่ฝาท้ายได้ เดี๋ยวอันนี้อิงจะโชว์ระบบกันหนีบด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สั่งปิดลงมา และสามารถเปิดปิดได้ตรงห้องโดยสารนะครับ
Don't tell me to calm down. Don't tell me to calm.
อันนี้เราก็สั่งเปิดนะครับ และยังสามารถสั่งเปิดปิดด้วยการกดปุ่มที่ปุ่ม unlock ที่รีโมท 4 ครั้งนะเดี๋ยวจะโชว์การเปิดปิดนะครับ นี่นะฝาท้ายจะทำงานแบบนี้นะครับ ไม่ได้ดัดแปลงรีโมทนะครับ แต่ว่าเป็นการจับตัวสัญญาณรีโมท และแน่นอนนะฮะหากมาที่ Auto Lift Tech นะครับ จะต้องมีระบบนี้ครับ ระบบ iLift หรือเซ็นเซอร์เท้านะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้คือรถล็อกนะเมื่อกี้ เราต้องมีกุญแจติดตัวนะครับ แล้วก็สามารถเตะได้ทั้งปิดและเปิด และในกรณีที่ใช้เซ็นเซอร์เท้ารถต้องดับสนิทเท่านั้นนะครับ เป็นระบบ safety ของระบบนี้นะ นี่นะครับสั่งทั้งปิดและเปิดเลย โอเค อันนี้นะฮะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ All New Subaru XV ปี 2018 นะครับ หากใครสนใจฝาท้ายไฟฟ้าและงานดีๆแบบนี้นะฮะ สามารถติดต่อได้ที่ Auto Lift Tech Fanpage นะครับ หรือว่าจะเป็น Line @AutoLiftTech นะครับ หรือว่าติดตามรีวิว หลายๆ รีวิวของเราได้ที่ YouTube Channel ของเรานะฮะ Auto Lift Tech สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ
I'm about to tear this fucking place down. Kinda like the way I let it go. Oh, I.